นี่นะครับแม่บ้าน ยังนกน้อยฮัดบินนะ สนุกมนงัน
วันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่นะคะ งาน
เปิดประตู
การศึกษานะคะสู่ฟ้ากว้างค่ะ
ครับเปิดประตู
ที่โรงเรียนบ้านแม่แพนะคะ ซึ่งครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่
ครั้งที่ 4 นะครับ
ไม่น่าอิจฉาหรอกนะคะ อยู่บนนี้นะคะ
ครับ น่ารักครับวันนี้ครับทั้งพิธีกร
ลูกหลานจบที่นี่ไปแล้วอย่าลืมเฉลิมรัตน์วิทยาคมนะคะม.1 ถึงม.6 ยังรอลูกหลานของท่านอยู่นะคะ ขอ
ครับ
ถือโอกาสโฆษณาประชาสัมพันธ์หน่อย
ครับ ช่วงนี้นะครับช่วงที่กำลังรอ รายการแสดงของ คาบาเร่โชว์นะครับในชุด Amazing Thailand นะครับทางโรงเรียนบ้านแพก็ต้องขอ
ค่ะ
กล่าวคำว่าต้อนรับนะครับ
หรือถ้าใครไปที่อนามัยกองก่อยก็เรียกว่าส้มก็ได้นะคะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
ยังไม่ถามเลยค่ะว่าเรียนยังไงถึงได้เรียน
อ้าวใช่ครับขอตัวแทนไหมครับ
มหาวิทยาลัยต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ มีโอกาสที่จะเข้าไปทางไหนบ้างคะตอนน้องเข้าไปน้องเข้าไปยังไงคะ เดินไปเลย
วันนี้อยากทำอะไรที่เป็น วิถีชีวิตนะครับ เพราะว่างานนี้คืองานเปิดประตูการศึกษาสู่ฟ้ากว้างครับ วันนี้เราโชคดีที่ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านมาหาเรานะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนพ้องพี่น้องพี่นะครับ ที่ให้เกียรติมาเยือนแม่แพครับมาเยี่ยมแม่แพนะครับ วันนี้คนแต่งเพลงนี้มาด้วยนะครับกราบลาครูบาพระพานะครับ ท่านผอ.ธวัฒน์โลกาครับ ลูกขอกราบลาครูบาพระพา วันนี้รับคำสั่งมา ต้องลาจากเมืองสามหมอกเรียนจบออกมา โชคนำพาเป็นครูบ้านนอกห่างไกลจากแดนบางกอกอยู่เมืองในหมอกหลายปีผ่านมา ครับก็ขอขอบคุณ นะครับทางทีมงานไม่ว่าจะเป็นศูนย์เครือข่าย ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต2นะครับทั้งอำเภอแม่ลาน้อย แม่เสลียงและก็สบเมยเรานะครับโดยเฉพาะ บุคลากรในพื้นที่นะครับหน่วยงานในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์การบริหารส่วนตำบลกองก๋อยนะครับซึ่งนำทีมโดยท่านสุภกรแก้วลังกานะครับ ได้ให้การสนับสนุนแม่แพรมาตลอดครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ลูกกราบขอพรครูบาผาผ่า วันนี้ลูกต้อง ขอลา กลับมาตุภูมิของ ตน หากบุญนำพา ครูบาผาผ่าช่วยดล
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ ให้เกียรติเชิญขึ้นมาด้านบนนะครับ จริงๆวันนี้ผมมาในฐานะ ผู้ชมนะครับ แต่ก็ น้องๆเชิญขึ้นมาก็ถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงครับกับเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกองก๋อย ท่านแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับผมไม่ทราบทั้งหมดนะครับขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ คณะครู ท่านผอ.ใน ส่วนของศูนย์เครือข่าย กองก๋อยนะครับ วันนี้ถือโอกาสมาเยี่ยมจริงๆแล้ว ก็ งานนี้ 4 ปีนะครับ ผมมาปีที่ 4 แต่ก็ให้การสนับสนุนทุกปีไม่ค่อยมีโอกาสได้มานะครับ ว่าเธอมีลูกสอง รักเราจึงต้อง ถลำไปแล้วคลึงตัว เพราะเธอไม่บอกว่าเธอมีลูกผัว ปักใจรักเธอเมามัว คิดว่าชัวจึงรักลงไป รอยยิ้มมีมนต์เสน่ห์ยั่วใจลุ่มหลง งามแท้ขนงน้องต้อม งามบาดใจขอบคุณครับ สุดหักอารมณ์ ปากลงเหี่ยวกลึงชายไหล แม่คนเป็นลูกสาวใคร ทำอย่างไรจะได้เธอมาก่อน ในโอกาสที่อยู่สบเมยนะครับ เพลงที่ท่านผอ.บุญมาร้องไปเป็นเพลงกราบลาครูบาผาผ่า แรงบันดาลใจนั้นเนื่องจากว่า อำเภอสบเมยนั้นนะครับ คุณครูประมาณ 70% เป็นครูต่างจังหวัดนะครับจิกมีวอนครูบาผาผ่าของเราทำไมไม่มี กราบลาครูบาผาผ่าบ้างนะครับ
ไฟแสงสีเราใช้
ก็คุยกับ
ไม่ต้องใช้ไนท์แคป
ผอ.บุญมาผอ.บุญมาบอกว่าพี่
เพราะสีมันจะไม่สวย
แต่งให้หน่อยสินะครับผมก็เริ่มต้นให้
รอ
บุญมานะครับบุญมาก็จริงๆแล้วเนื้อ สองคนแต่งร่วมกัน
คนบ่ได้